ไปฮอดกลางบ้านผมเลยหยุดเพราะว่าผมเห็นพลังงานนะผมเลยหยุดอ้วกไปเบิ่ง เห็นนั่นงูตัวสีขาวๆน้อยๆ
รอถ้าฟังนำกันครับ เพราะว่ามื้อนี้มายามมื้อแลง
อ่า เป็นทางการเนาะ
ว่า ติดตามมาติดตามทุกครั้งหั่นละแต่ว่าบ่ค่อยเจอน้องไผ่จักเที่ย
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังสอบ
กำลัง ไปโรงเรียน
กำลังไปโรงเรียนกำลังเตรียมข้อสอบ
เออกำลังจะเข้าสอบ
สิปิดเทอมบ่ยังไงนะครับเนาะ
สอบ กำลังยาก
กำลังยากอยู่เพิ่นก็เลยบ่ได้นอนเพราะว่านอนดึก <laughs> เลยบ่ได้ท่านได้ฝันจังไดบุก็
เออ
กลับไปฟังน้องไผ่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะไป FC ครับผม
อืม
ขาลงจักหน้อย
แนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับ
ครับผมอันนี้เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ FC ครับ
รับชมรับฟังนำกันครับ
ครับผม
สำหรับน้องไผ่กับพ่อสัปเหร่อวันนี้
ครับผม ยับเข้าใกล้จักหน้อยแน่ลูก
เออโอ้โอ้ดูเฟรม
เอ
อ่าอ่าอ่า
อโอเคครับโอ้สวยเลยวันนี้นะครับเนาะ
อ้าวพี่น้องเอ้ยบายนะ อ่า อ่า
อ้าว หวัดดีพ่อศูนย์หวัดดีน้องไผ่ลูกครับผม
อ่า เอาครับผมสวัสดีครับผม
ก็ เห็นว่าก่อนอื่นก็ขอบคุณ
อ่า
FC
อ่า
ที่ มีใจบุญทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
อ่า
ได้
อืม
มอบ ปัจจัย
โอ้
มาให้น้องไผ่
ถือโชคน้ำเพิ่นบ่
ถือโชคน้ำเพลินวังหัน
โอ้พี่น้องเอ้ย
50
อ่าอ่า
ปุรานิกละน้อยปุรานิดละน้อยรวบรวมแล้วก็ได้มาให้มอบให้เก็บมาไว้ให้น้องไผ่เนาะครับเนาะตั้งตามมือนั้นมาเพิ่งตามหาน้องไผ่เจอแล้วครับเด้อ
อืม อ่า อ
บ่แม่นว่า
ื ม
บ่มาได้มาอยู่เรื่อย
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่ว่าง
นะครับว่า เพิ่นบ่ว่างเพิ่นไปเข้าค่าย
อ่า
แล้วก็ เตรียมตัวสิสอบบ่
อ่า
แม่นบ่ลูก
ครับ
อืม
เอา เดี๋ยวมอบให้น้องไผ่ก่อนอันนี้เป็นของน้องไผ่พิเศษ
อ่า อ่าอ่า
เอาลูกละ
เอา FC ใจบุญเพิ่นให้มา
ครับผม
อืม
ได้ ซองใหญ่เลยนะครับบ่แม่นอั่งเปาแต่ว่าคล้ายๆอั่งเปากันละเป็นซองขาว
อ่า อ่า เออ อ่า
<laughs> เต็มอึ้งตึงเลยครับพี่ครับผม
เออ เอา ศูนย์ว่าเป็นเหตุ
50เป็นเหตุ
โอ้เอาพี่น้อง
นะครับเม็ดเดียว อันว่างหันฝันอย่างไรก็ลูก ที่ฝันเห็นเลข50นั่นนะ
ผมฝันว่าผมไปน้ำโขงครับ
โอ
ไป้น้ำโขง
ครับ
โอ้
อยากกันในความฝันผมย่างไปหาน้ำโขงมันบ
โอ
ก้เป็นขี้ตม
เออ
มันมีปลามันนั่นลายไหมครับ
เออ
ผมมัน ก็เลยย่างไปวันนี้ไปพ้อหมู่
เออ
อ่า
ไปพ้อหมู่ หมู่อั่นซุ่มหนึ่งกับพายอั่นของใส่ปลาซุ่มหนึ่งกับพายแห
เออ
โอ้
วันนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาสู้พากันมาหยัง
อ่า
เออ
บัดนี้อันหมู่ก็เลยบอกว่ามาถาสู้โอ้มาถามึงหันตัว
โอ
เออ้
ว่าสิพากันมาตึกแหว่าซั่น
เออ
อืม
บัดนี้ผมเลยว่าเออพอดีละกูก็นำหามือคือกัน
โอ
เอออื้ ม
พ่อหมูเตีย
เออพอหมู่พอดี
บัดนี้เขาก็เลยเห็นยืนแห่ผม
โอ
อ๋อ้ อืม
อ่ะ
เขา ยืนแห่ผมมันบอกเขาเรียกว่าเอา
เออ
มึงตัวฟังนี่ไปเด้อ
เออ
ซุ่มฟังนี่กูสิ ไปหาสาป่าก่อน
โอ้อืม
อ่า
คือเขาไปนำกันเบิดเดี๋ยวเดียวกับผมอยู่กับหมู่สองคน
อืม
บัดนี้บากกันหนึ่งกับพากันไปบ้านแห่ทางพุ่น
เออ
ผมผัดอยู่หมอกลาง
เออ
บัดนี้ผมไม่ได้บ้านไปบัดนี้ผมไปงุ่ม
เออ
ผมเห็นไข่
เออ
ที่แรกมันกับบ่หน่วยใหญ่ดอกบัดนี้ผมมันพ่อบ่ายมันเย็น
อ่า
เออ
เย็นคือจังคนตายใหม่ๆ
โอ
โอ้
้
เย็นขึ้นบัดนี้มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
โอ้ เพิ่นเปรียบเทียบ
โอ้
ใหญ่ซำเบีย
โอ้
ใคร
ครับ
โอ
อืม
ไข่หน่วยกลมๆคือจังลูกบอลนี่
้
เออ
บ่ม่วนดิกลม
อืม
กลมอืม
อืม
กลมแล้วขาวเกลี้ยง
โอ
โอ้
้
บ่มีลายหยังเลยมีแต่ขาวกับเกลี้ยงไปเลย
อืม
อ่า
ผมก็เลยอุ้ม
อืม
แต่ไข่มันหนัก
อืม
ผมเลยอุ้มกลับบ้านพอดีหมู่ก็พากันแยกกันกลับ
อืม
อืม
บัดนี้ผมไปฮอดเฮียน ปัดหนทางเฮียนผมมันบ่เป็นจังซั่นมันเป็นคือตรงไปบัดนี้มีป่าหญ้า คือจังหญ้าบัดนี้เฮียนผมไปอยู่ทางพี่
อืม เออ
อ่า
บัดนี้ซุ่มป่าผัดอยู่ทางพี่
อ่า
อืม
บัดนี้ใบโพธิ์มันปลิวมา
อืม
มันตกสินะผมย่างมาสิมันตกสินะผมก็เลยจับมาพลิกเบิ่ง
โอ้
เออ
มันเป็นเลขห้าเพราะล่าง
โอ
โอ้
้
ๆผมก็เลยว่า05
โอ
โอ้
โตเดียว้เลย
ครับ
อ่า
อืม
อ่ะโอ้
คือว่าอัน ใครนี่บ่เป็นพญานาคนำมาเอาบ่ลูก
เฮ้ย
ผมก็บ่ฮู้คือกัน
คือว่าอันต่อมาขึ้นที่สองบ่
ขึ้นที่สองครับ
เออฝันจังไดบัดนี้ลูก
ฟันนั่นบ้านไปหน้าผู้เฒ่าครับ
อืม
ย่างไปกับหมู่ สามคน
เออ
สู้กันเรื่องเงินปลานี่แหละว่ามื้อนี้เฮาสิไปหาสาปลาไสดี
อืม เออ
เออ
บัดนี้พอดีก็ถือกล่องไปนำ บัดนี้น้ำมันมีให้เป็นอ้วน
เออ
ให้น้ำมันมีน้
อ่า
เออ
ำท่วมบัดนี้ผมได้ย่างไปกับหมู่
อืม
อ่า
บัดนี้ไปเห็นงู
โอ้
โอ้
งูตัวใหญ่
เออ
โอ้
งูจงอางงูตัวสีน้ำตาล
โอ
เออ้ อืม
มันเลื่อยไป นำมันขั้นแท่หน้าผมเลยว่าผมเลย
อืม เออ
เออ
บอกงูอยู่ดูสู
เออ
เห็นบ่นั่นน่ะ งูตัวหันน่ะสูผมว่าจังซี่
เออ
เออ
อืม
บัดนี้หมู่ผมมันถือว่าใน
อืม
เออ
มันว่าสิจามผมก็เลยอัดปากมันไว้
เออ
มันตด
โอ้เออ
เอ้ยว่าสิจามอัดปากไว้
มันตด
มันตด
กดซ้ำบาดเลยอ้า
ตดฮูกออก
เออ เออ
เออ
บัดนี้งูเลยหันมา
โอ้งูเลย
บัดนี้ผมก็เลยหยุดผมค่อยถอย
อืม
บัดนี้บักแน่ผัดมันมึนล่
เออ
เออ
มคันแท่หน้าห้องเว้อโลด
โอ้
โอ
มันก็แตกกันเลยบัดนี้
้
โอ
เออ
ไปคน้ละที่คนละทางผัดงูผัดมานำผม
โอ
โอ้
กับหมู่บัดนี้ที่แรกก็แตกออกบัดนี้เป็นซอยอ้อมแหม
เออ
อ่า
ซอยอ้อมโบ
อืม
เขามันว่าก็แล่นไปน้ำหมาด
เออ
อืม
ไปน้ำหมู่บ้านไปฮอดชื่อเฮียน ผู้เฒ่า
อืม
แต่ว่าอย่างนี้เพิ่นเสียแล้วล่ะ
อืม
อ่า
ผู้เฒ่า บัดนี้ไปฮอดผัดไปหยุดบัดนี้เห็นงูมันเลื้อยเข้าไปนะ
เออ
เลื้อยเข้าไปในเฮียนผัด ทั้งข้างกันข้างบ้านข้างเฮียนนี่มันมีกกโพ
เออ
กกใหญ่ๆเลย
โอ้ อืม
ที่คนโอบ
ป้าตัว
สิบคมอก
ต้นใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
ครับใบโพธิ์ซ้ำเดียว
ว้าวใบโพธิ์กับใบใหญ่เลย
โอ้
ครับ
อืม
ผมมันก็เลยหยุดเหมือนพักกันงวกใส่งวกว่าเหมือนไปเห็นงู
เออ
อืม
งูมันเลื้อยขึ้นเนินโกโก้นะ
โอ้
อืม
เลื้อยขึ้นไปหอดงวดมันตกลงมา
อืม
มันเห็นพวกผมก็เลยแล่นอีก
อืม
แล่นผมก็แล่นไปแล่นมาในวัดนี่
อืม อืม
แล่นขึ้นเจอไปเฮียน
อ่า
อืม
บัดนี้ไปหอดกลางบ้านผัดแล่น ไปหอดกลางบ้านผมเลยหยุดเพราะว่าผมเห็นพลังร่างนะผมเลยหยุดอ้วกไปเบิ่ง เห็นนั่นงูตัวสีขาวๆน้อยๆ
อ่า
เออ
แล่นนำมา เลยแล่นตีก็ตื่นเสนอตื่นเลย้
โอ เสด็จตื่นเลยเห็นย่านงูไหล
ครับ
อืม อืม
โอ้เป็นเรื่องเป็นเล่าวเติบพี่น้อง
เออเป็นเรื่องเป็นเล่าวมากอันตอนนั้นคือว่าตีเลขตัวใดก็ลูก
อ่า
อันงูสองตัวนั่นนะ
เป็น77
77อู้ มือนั่นก็เว้าอยู่เด้แต่ว่ามือนั่นบ่ได้ตีเป็น77ตีเป็น 17
โอ้ งูสองตัว
เออ แห่งว่าของน้องไผ่งวดที่แล้วนี่เข้าทั้งบนทั้งล่าง
โอ้
อืม ไทบ้านได้เบิดบ้านบ่ลูก
ครับ
ผู้ใดได้ยินน้องไผ่เว้านี่ได้เบิดเลย
อืม
ครับ
บอกเพิ่นบอกเพิ่นจักตัวลูกเลข
บอกเพิ่น50กับ77ครับ
50กับ77
อ
โอื้
ม
บัดนี้ตอนที่ผมมัน อันไพ่อันไปหน้านะ
เออ
ผมมันเลยคิดพอว่าอัน มีบักอันนึงเนาะผมเห็นล่างๆมันไพ่แหไปน้ำ
เออ
อ่า
เออ
ไพ่แหไปน้ำผมเลยตีว่า775
775
ครับ
กี่775
ครับ
โอ
เกือบแตก้สามตัว
เออ
ปัดโทษปัดโทษ
อื
อืม
ม
แต่ว่าช่วงนั้นน้องไผ่ก็บ่ได้เว้ารายละเอียดให้ฟังหลายเนาะ
อ่าที่ไปที่มาเจ้
ที่ไปที่มา
โอ
อื้ ม
มีอยู่ครับ
หึ
มีบ่โอ้
ความฝัน
20
ฮะ
20
20
ครับ
ว้าย
โอ้
เลขมัก
ครับเด็กมัก ก็สิมักกัด
เออเลขอะไรล่ะ
ใบผมมันไปนอนอยู่เขาค่ายลูกเสือบ่ครับบัดนี้
เออ
มันสิปิดกอง ตื่นยามมื้อเช้าครูออกกำลังกายบัดนี้ก็ไปพัก
เออเออ ครับ
บัดนี้ผมย่างกันไปในหอประชุม
เออ
ไปเห็นนั่นกกไม้
โอ
เป็นเพียง้ฟังไว้ก่อน
กกไม้ผัดไป เห็นปัด จังไดบุนี่
เออ
ใจผัด ไปอ่านว่าสอง
อ่า
โอ
บัดนี้ย่างไปอีกผัดหมู่น่ะ
้
หมู่ผมมาไปมึงเห็นเลขยังนี่
เออ
ผมก็เลยเดามั่วนะว่าศูนย์
เออ
เออ
บัดนี้หมู่ก็เลยบอกว่าบ้ามึงคือเดาแม่นแต่ว่าซั่น
โอ
เออ
ศูนย์อีหลี
้
โอ
โอ้อยู่ในใบไม้
้
แต่มันเอากันมันเขียนเลขมันเอากระดาษเนี่ยบังไว้อีกนะ
โอ
เออ
เอากระดาษบังไว้ผมเลยตีว่าศูนย์
้ อ่า
เออ
มันเลยบอกว่าวู้มันคือแม่นแต่ว่าเปิดออ้กมันศูนย์อีหลี
โอ
โอ
ผมเลยตี้ 20
20
ครับ
เอาเม็ด
ซองสอดตัวนี้บ่อยู่นี่
เออซองสวดเลย
เออ
อืม
โอ้ อืม
ซองสวดเลยเลขตัวเดียว20โคโล อืม
อ๋อพี่น้องเนาะเลขมักเลขชอบน้องไผ่
เออ
เม็ดเดียว20นั่นแหละเนาะ
ครับ
พี่น้องจะเอา02ก็ได้เด้อ
เออกลับไปกลับมาก็ได้ครับผม
2002โอ้
อันนี้เป็นของน้องไผ่เนาะ
ก็คือช่วงไปเข้าค่ายลูกเสือเนาะ
ครับ
อ๋อพี่น้องว่างไว้ๆนี่แหละพี่น้อง
นะครับเพราะว่าน้องไผ่กับบ่ใครมีเวลาพักผ่อน
บ่เลยพ่อกันนะจ๊ะ
เออ
ไปพ่อเพิ่นมื้อนี้
อืม
ต้องมาตามย่ำแรงให้กับพี่น้องเนาะ
ต้องมายังมือแรงคำ
เพราะว่ามันอันนั้นเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะบ่อยู่
เออ
เดี๋ยว FC ว่าจะบ่เห็นเนาะโอ้โตเดียวเม็ดเดียว
20เอาเม็ดเดียว
อืม
ครับ FC ครับผม
อืม
ครับให้น้ำเนี่ย
อ่า
02
02นั่น
เออกลับไปนำเม็ดเดียว
โอ้
สำหรับของน้องไผ่ครับ FC ครับผมฟังและก็แคปหน้าจอไว้นะครับจดไว้พร้อมด้วยครับด้วย FC ครับผมจดไว้ครับ
มันมีเรื่องเล่าอยู่
มีที่ไปที่มาอยู่
มีที่ไปที่มาน้องเพิ่นเว้าให้รายละเอียดพี่น้องเนาะ
เออ เพราะว่างวดที่แล้วเนี่ยก็แห่งว่าน้องไผ่กับ
อ่า
บ่ละเอียดปานไหน
อ่า
ก็เลยงวดนี้เพิ่นมาบอกให้ละเอียดฟังเลยว่างวดที่แล้วที่ไปที่มาของ50นี่
อ่า
มาจังไดเนาะครับเนาะ
บ่แม่นว่าจะบ่มั่วๆมีที่ไปที่มามีเรื่องเล่า
มาครับผม แม่น เออ
เด้อพี่น้องเด้อ
ต้องฟังจากปากน้องไผ่โดยชัดเจนนะครับพ่อถามบ่ฝันน้องก็ว่าบ่ฝันนี่
โอ้ อ่า
คือเมื่อกี้นี่
เออ
บ่ฝัน
ก็ฝัน
เออบ่ฝันแต่ว่ามักเลข
อ่าบังเอิญพ่อเนาะ
เออบังเอิญพ่อ
บังเอิญคือน้องเพิ่นไปพักแรม
ครับผม
เออบังเอิญได้ตัวนี้มาเลยมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง
เออ
เนาะ FC ครับผมเนาะสำหรับน้องไผ่
ครับ อ่า
เอาไหม
เออ เอานั่นก็ได้
เอาสำหรับนี้ได้อพี่น้องเด้อ
เอออันนี้ของไผ่เด้อครับเด้อ FC ครับผม
เอา20เนาะ
แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับ
ไปกลับพร้อม
เลข ไปกลับพร้อมให้เรียบร้อยเลย
อ่า
ครับผม
อืมพี่น้องเนาะสำหรับน้องไผ่เด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
กับประมาณนี้แหละพี่น้อง2002แต่ว่ากับพี่น้องไปหาเอาเบิ่งรายละเอียดจะไปบนไปล่างก็ไม่รู้
บ่รู้คือกันครับเนาะ
เราเลข
เห็นบ่งวดนั้นเลขมักเลขชอบน่ะออกเรื่องงวดก็ได้
เออ
หลังจากฝันแล้วตัวใดนั่นน่ะก็บาดนี้มาคลิปมางวดที่สองที่สามบ่ฝัน
อ่า
กาเลขมักกับเขาอีก
เขาจะเต็มเลย
เขาเต็มๆเลยครับผม
เอาสำหรับน้องไผ่เด้อพี่น้องเด้อ 2002
ครับผม ครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ครับผม
เดี๋ยวได้โชคได้หมาน้ำกันพี่น้องเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องคิดหอดน้องเพิ่นเนาะ
ครับผม
เป็นกำลังแย่งใจกันเฮงๆปังๆทุกท่านครับผมน้องไผ่ครับ
ครับผม